ก็ฝากพี่ๆน้องๆมิตรรักนักสะสมทุกๆท่านด้วยนะครับท่านที่เก็บสะสมนะครับถามใจตัวเองนะครับถามใจตัวเองให้ดีว่าท่านสะสมเพื่ออะไร นะครับ ท่านจะเดินทางได้ถูกทางนั่นเองนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้ ช่องกษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญ แบบใหม่นะครับที่ติดอันดับ ชนิดเหรียญ5 บาทหายากนะครับเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นั่นเองนะครับ หลายๆท่านบอกได้ยินว่าเหรียญ ชนิดหายากก็คงจะรู้กันนะครับหลายๆท่านก็คงจะรู้แต่หลายๆท่านก็คงจะไม่รู้ว่าเอ๊ะมันปีไหนล่ะที่ติดอันดับความหายากนะครับหลายๆท่านก็บอกว่ามันจะหายากตรงไหนฉันเดินเข้าไปในตลาดก็มีเยอะแยะพ่อค้าแม่ขายทอนให้เยอะแยะอันนั้นก็ไปหากันนะครับไปหากัน เหรียญจะมีราคาหรือไม่มีราคาขึ้นอยู่กับ คนถือ นะครับขึ้นอยู่กับคนถือนั่นเองนะครับว่าเราจะทำให้เหรียญนั้นมีราคาหรือไม่มีราคานะครับถ้าเดินเข้าไปซื้อร้านโชห่วยนะครับ5 บาทก็ไม่รู้ว่าจะได้มาม่าหรือเปล่านะครับ อันนั้นก็แล้วแต่มุมมองของใครหลายๆคนนะครับต่างคนต่างจิตต่างใจต่างมุมมองนะครับ ซึ่งเหรียญชนิดราคา5 บาทนะครับของรุ่นใหม่ที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับก็ผลิต ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2560 นะครับก็จัดออกมามีอยู่3 ปีพ.ศ.ที่ติดอันดับ 1 2 3 นะครับ 1 2 3เหรียญนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ติดอันดับ1นะครับความหายาก แบบบางนะครับเป็นเหรียญแบบบางนั่นเองเราไปข้อมูลของเหรียญเลยนะครับซึ่ง เหรียญ5 บาทนะครับเหรียญ5 บาท ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นแบบปัจจุบันนะครับแบบใหม่นั่นเองนะครับหรือว่าพระเศียรใหญ่นั่นแหละที่เราเรียกกันนะครับ สภาพของเขานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ดูนะครับว่าเหรียญเขาสภาพเป็นยังไงนะครับ สภาพเป็นยังไงและก็เหรียญที่เรามีในกระเป๋าสภาพแบบนี้หรือเปล่านะครับแบบนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ซึ่ง ภายในวงขอบเหรียญนะครับระบุ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับลักษณะวงขอบจะเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับด้านในเป็นเก้าเหลี่ยม ซึ่ง วงขอบก็จะเป็นเฟืองหยาบนะครับวงขอบเป็นเฟืองหยาบแบบบางนะครับถือได้ว่า บางเฉียบเลยทีเดียวนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 6 กรัมนะครับน้ำหนัก 6 กรัมหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะมันหนัก 6 กรัมจริงหรือเปล่าได้ชั่งดูไหมนะครับอันนี้ก็คงไม่ต้องไปนั่งชั่งไล่กันแต่ละเหรียญนะครับคงไม่จำเป็นต้องไปนั่งชั่งนะครับ อันนี้เขามีข้อมูลให้อยู่แล้วนะครับ ทางคู่มือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับเขามี ข้อมูลให้ทั้งหมดนะครับหรือว่าข้อมูลของกรมธนารักษ์นะครับกองกษาปณ์กรมธนารักษ์เขามีให้หมดนะครับพี่น้องอยากจะรู้รุ่นไหนนะครับเข้าไปใน เว็บไซต์ของกรมธนารักษ์นะครับท่านก็จะได้คำตอบทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับข้อมูลคู่มือเหรียญกษาปณ์ไทยและก็ข้อมูลจากเว็บไซต์ของ กองกษาปณ์กรมธนารักษ์นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณข้อมูลต่างๆสำหรับเหรียญกษาปณ์นะครับเพื่อให้พี่น้องได้เป็นข้อมูลศึกษานะครับเป็นความรู้ต่างๆนะครับ ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับ ท่านจะเห็นว่า ลวดลายนะครับลวดลายต่างๆถือได้ว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ซึ่งเหรียญปี 51 มันจะแยกออกเป็น2แบบนะครับแบบหนากับแบบบางนะครับปี 51 แบบหนากับแบบบางหลายๆท่านก็คงจะสับสนนะครับอย่าสับสนนะครับซึ่งปี 51 มันเป็นคาบเกี่ยวกันนะครับแบบหนากับแบบบางก็จะมีทั้งหนาทั้งบางนะครับปี 51ถ้าแบบบางนะครับท่านจะเห็นได้ว่าลวดลายนี้จะแบนนะครับ ลวดลายนี้จะแบน ส่วนแบบหนานั้นจะมีลวดลายที่สูงเด่นชัดและก็นูนนะครับแต่ทำไมเหรียญแบบหนาราคาถูกกว่า เหรียญแบบบางล่ะนะครับ เขามีความสวยงามกว่าแต่ทำไมถูกกว่านะครับซึ่งเขาเป็นการจัดประเมินราคากันนะครับจัดประเมินราคา แบบเป็นพื้นฐานนะครับพื้นฐานของเหรียญกษาปณ์นะครับโดยกรมธนารักษ์นั่นเองนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมมันราคาถูกราคาสูงกว่ากันนะครับเมื่อเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้เราก็ต้องบอกว่านี่แหละคือราคาสูงนะครับปีพุทธศักราช 2551 ยอดการผลิตนั้นผลิตออกมา 6,225,000 เหรียญนะครับ 5,000 เหรียญส่วนราคาที่ประเมินบอกว่าติดราคาอันดับหนึ่งนั้นราคาเท่าไหร่ UNC เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่200 บาทนะครับ200 บาทนะครับพี่น้องไม่ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะครับเหรียญราคาเพียงแค่5 บาทเท่านั้นเองนะครับคนที่ใช้ไม่เป็นก็ ซื้อได้เพียงแค่มาม่านะครับ คนที่เขาใช้เป็นเขาก็ซื้อได้เยอะแยะมากมายนะครับก็จะได้ราคานั่นเองเหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องดู เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ นี่คือเหรียญ ปีพ.ศ.เดียวกันนะครับเหรียญปีพ.ศ.เดียวกัน สภาพของเขาถือได้ว่าสวยสดงดงามนะครับสมบูรณ์ทั้งสองเหรียญนะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ จะมีความสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์และก็ความสวยงามนะครับ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับเขาคาดการ เอาไว้ค่อนข้างที่จะ แม่นยำนะครับ ค่อนข้างที่จะแม่นยำว่าเหรียญรุ่นไหนที่มันจะมีราคานะครับเขาก็เลือกเก็บเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอกราบขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับที่ ให้แง่คิดนะครับสำหรับ การสะสม ของเก่านะครับการสะสมของเก่า วันนี้ก็ ถือว่าสะสมมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆมิตรรักนักสะสมทุกๆท่านด้วยนะครับท่านที่เก็บสะสมนะครับถามใจตัวเองนะครับถามใจตัวเองให้ดีว่าท่านสะสมเพื่ออะไร นะครับ ท่านจะเดินทางได้ถูกทางนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกันกับท่านขึ้นรถสองแถวท่านจะไปตรงไหนนะครับท่านจะจุดหมายปลายทางของท่านอยู่ที่ไหนนะครับก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับคนทำการเกษตรต่างๆเหมือนกันนะครับเอ๊ะฉันปลูกอ้อยแล้วฉันจะไปขายให้ใคร นะครับฉันปลูกกล้วยแล้วฉันจะไปขายกล้วยให้ใครนะครับ อย่าเพิ่งไปกังวลกับ ตรงนั้นนะครับขอให้เรามีของตลาดมันวิ่งมาหาเรานะครับขอให้มีคนรู้ว่าเอ๊ะเรามีนะครับเรามีกล้วยเรามีอ้อย ตลาดมันวิ่งมาหาเราเองนะครับขอให้เขารู้นะครับ ก็เหมือนกัน การเก็บเหรียญกษาปณ์หรือว่าการสะสมพระเครื่องสะสม ของเก่าต่างๆนะครับถ้าเกิดเราสะสมอยู่คนเดียว ก็ไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้หรอกว่าเรามี นะครับดังนั้น ทำยังไงคนอื่นเขาถึงจะรู้นะครับสมัยนี้ สื่อออนไลน์นะครับสื่อออนไลน์นั้นมีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น LINE Twitter Facebook Instagram หรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับนั่นคือสื่อออนไลน์นะครับเราสามารถโพสต์ นะครับโพสต์ประกาศขายประกาศแลกเปลี่ยนฉันมีอันนี้สวยงามมากเอาออกมาโชว์ให้เขาเห็นนะครับคนเห็นคนเดียว คนนี้เขาไม่ต้องการมันไม่ได้มีคนเดียวในโลกนี้นะครับ ประเทศไทยประชากรมี66 67 ล้านคนนะครับ66 67 ล้านคน10 คนไม่ต้องการ100 คนเขาอาจจะต้องการนะครับ1,000 คนเขาอาจจะต้องการ นะครับนั่นแหละคือวิธีการนะครับใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับ การค้าขายต่างๆนะครับท่านจะเห็นได้ว่าการซื้อขายเดี๋ยวนี้ ไลฟ์สดผ่าน Facebook ได้ขายชัวร์แน่นอนนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้กษาปณ์เมืองสยามฝากแง่คิดไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ